สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เราไปดูความคิดความรู้สึกหรือพลังงานของคนที่คุณกำลังคิดถึงหน้าเขาอยู่ในใจกันนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้เขามีความคิดความรู้สึกกับคุณในรูปแบบใดบ้าง ความคิดถึงของเขาที่มีให้กับคุณหรือความรู้สึกของเขาในวันนี้ที่มีต่อคุณ เรามาอัปเดตพลังงานความรู้สึกของเขากันนะคะคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของคุณไหม The World หกเหรียญ หกดาบพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างให้โอกาสคนได้ซ้ำๆ อะไรที่คุณช่วยเหลือคนอื่นได้ ถ้าคุณทำได้ คุณให้ คุณช่วย หรือแม้กระทั่งมีใครมาขอโอกาสคุณ ถ้าหากคุณรู้สึกว่ามันไม่เหลือบาทกว่าแรง คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาส คุณเคยให้โอกาสคนหลายคนไปแล้ว บางคนก็ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ แต่บางคนก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นการให้โอกาสในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตาม แต่คุณไม่เคยเอาตัวเองไปยึดติดผูกติดกับสิ่งเหล่านี้เลย คุณมองว่าในวันนั้นคุณเต็มใจที่จะให้โอกาส ในวันนั้นคุณเต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไง คุณพร้อมที่จะรับมัน เพราะคุณมองว่าในวันที่คุณให้โอกาสหรือให้ความช่วยเหลือใคร ในวันนั้นคุณมีความตั้งใจดีและมีความเต็มใจที่จะให้ ดังนั้นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วมีความสุข คุณก็จะไม่เก็บมาคิดอีก ดังนั้นมันเลยเป็นพลังงานของคนที่พร้อมจะให้โอกาสคนอื่นได้เสมอนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้จากรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ สิบไม้เท้า ในตอนนี้คนคนนี้ค่อนข้างรู้สึกเหนื่อยมากเหนื่อยมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา เขาอาจจะไปสร้างปัญหาอะไรเอาไว้หรือทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ ซึ่งพอถึงจุดนี้ถึงวันนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลย แต่มันกลับทำให้เขารู้สึกเหนื่อย แล้วในที่สำคัญในตอนนี้เขากำลังเจอปัญหาหลายๆด้าน ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องการงานการเงิน หรือความสัมพันธ์กับคนรอบตัว คนคนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่หนักหน่วง และแบกรับความรู้สึกของทุกๆคนไว้รวมถึงความรู้สึกผิดของตัวเขาเองที่มีต่อคุณด้วยนะคะ ราชาถือดาบ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างปล่อยวางอะไรได้เร็ว คนคนนี้เวลาเครียดหรือเวลารู้สึกวิตกกังวลอะไร ถ้าหากเขามองว่ามันไม่สามารถแก้ไขได้หรือไม่สามารถทำให้อดีตมันเปลี่ยนแปลงหรือดีขึ้นได้ คนคนนี้ก็พร้อมที่จะตัดแล้วเดินหน้าต่อ ซึ่งอาจจะเป็นข้อดีสำหรับตัวเขาที่ไม่เอาตัวเองไปจมอยู่กับเรื่องแย่ๆมากจนเกินไป แต่มันก็อาจจะเป็นข้อเสียในสายตาคนอื่นที่ทำให้เขาเป็นเหมือนคนที่ไม่แคร์อะไรเลยไม่แคร์ความรู้สึกใครทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่สนใจเลยว่าสิ่งที่เขาทำมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกแย่มากแค่ไหน หกดาบ ในตอนนี้เขารู้สึกอยากกลับมาพาคุณผ่านปัญหาและอุปสรรคที่เขาสร้างเอาไว้ คนคนนี้อยากกลับมาลงเรือลำเดียวกับคุณนะคะ และเขาอยากเข้ามาเป็นคนที่จัดการเคลียร์ปัญหาเคลียร์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตให้กับคุณ เขาจะไม่ให้คุณทำอะไรอีกต่อไป เขาจะไม่ให้คุณลำบากกับกับปัญหาที่เขาสร้างเอาไว้ เขาจะเป็นคนแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเอง และเขาจะเยียวยาจิตใจของคุณ ด้วยความ ตั้งใจจริงของเขาที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขขึ้น คนคนนี้อยากกลับมาลงเรือลำเดียวกับคุณ แล้วพาคุณผ่านไปเจออนาคตที่ดีกว่าที่เขาเคยสร้างเอาไว้ให้กับคุณ ราชาถือไม้เท้า เขาอยากติดต่อคุณนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้ แล้วการกลับมาในครั้งนี้ เขาจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การพูดคุย วิธีการพูดของเขามันจะเปลี่ยนแปลงไป ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่พูดอะไรตามใจตัวเอง พูดอะไรโดยไม่สนว่าคนฟังจะรู้สึกยังไง แต่ในการกลับมาครั้งนี้คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เขาจะเปลี่ยนเป็นคนที่พูดจามีเหตุมีผล ไม่ใช้อารมณ์ รับฟังคำพูดของคนอื่น รับฟังคำพูดของคุณ จะไม่โต้แย้ง จะไม่ใช้คำเถียงข้างๆคูๆเหมือนในอดีต แต่ทุกอย่างที่เขาจะพูดมันจะมีเหตุผลรับรอง หรือมีเหตุผลที่จะรองรับว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือเรื่องจริง เขาจะไม่ปฏิเสธลอยๆอีกต่อไป และที่สำคัญนะคะ ในวันที่เขาติดต่อคุณมา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขาพูดออกมาจากปากของเขา ไม่ว่าจะเป็นคำสัญญาหรือคำ คำพูดที่เป็นการรับรองความเป็นตัวของตัวเอง สิ่งเหล่านั้นมันคือเรื่องจริง อะไรที่เขาสัญญากับคุณในวันนั้นหรือหลังจากนี้ เขาจะทำให้ได้ตามที่เขาพูด เขาจะไม่ผิดคำพูดของตัวเองอีกต่อไป เพราะเขาหนักแน่นและมั่นคงกับความคำพูดของตัวเขาเองแล้วนะคะ The World คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้ ในตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะทุ่มเทให้กับคุณ เพราะคุณคือคนเดียวที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขา คุณอาจจะบอกจ๋าว่าที่ผ่านมาคุณดูไม่มีคุณค่าในสายตาเขาเลย คุณดูเป็นเหมือนใครก็ไม่รู้ที่เขาอยากจะกลับมาหาเมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะทำดีเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคนคนนี้แค่แสดงออกไม่เป็น จริงๆ คนคนนี้รักคุณและรู้สึกดีกับคุณ และเขาให้ความสำคัญกับคุณมาก เพียงแต่เขาจัดลำดับวิธีการแสดงออกหรือจัดลำดับความสำคัญทางความคิดไม่เป็น คุณ เป็นคนเดียวที่เคยเห็นในมุมของเขาทุกๆด้าน ไม่ว่าจะด้านที่เข้มแข็ง ด้านที่โกรธเกรี้ยว ด้านที่อ่อนแอ น้ำตาของเขาก็มีแค่คุณที่เคยได้เห็น ความอ่อนแอที่เขาไม่เคยให้ใครเห็นก็มีแค่คุณที่ได้รับรู้ เวลาเขามีปัญหาอะไรในชีวิตไม่ว่าจะหนักหรือเบาแค่ไหน คุณจะเป็นคนเดียวที่เขาอยากให้รู้ เพราะเขารู้สึกว่า คุณคือ safe zone คุณคือความปลอดภัย และคุณจะไม่ตำหนิไม่ซ้ำเติมเขาไม่ว่าเขาจะเจออะไรมาก็ตาม คุณจะมีแต่การให้การ support ทางใจทางความรู้สึกและให้คำแนะนำที่ดีสำหรับเขาเสมอ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะมองว่าสิ่งนี้คือการกลับมาหาคุณในวันที่เขามีปัญหา แต่เพราะคุณคือคนที่เขาไว้ใจที่สุด คุณคือโลกทั้งใบของเขา ไนท์ถือเหรียญ เขาจะกลับมาพร้อมกับความชัดเจนและความมั่นคง ไม่ว่าคุณอยากได้อะไร เขาจะทำให้คุณทั้งนั้น เขาจะทำให้คุณทุกอย่าง บางคนอาจจะมีสิ่งของมีค่าติดไม้ติดมือมาให้คุณด้วยก็ได้ อะไรที่คุณเคยพูดว่าคุณอยากได้หรือคุณอยากให้เขาทำให้ คนคนนี้จะกลับมาพร้อมสิ่งนั้น สิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้ และเขามั่นใจว่าเขาจะต้องเลือกและทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ หกเหรียญเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ โอกาสที่คุณเคยให้กับเขาแต่เขาไม่รับมันไว้หรือไม่รักษามันไว้ ในครั้งนี้เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ และเขาจะไม่ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ คุณให้อะไรกับเขา เขาจะให้สิ่งนั้นกับคุณ คุณให้ความรักที่ดีกับเขา เขาก็จะให้ความรักที่ดีกับคุณ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหลังจากนี้มันจะเป็นความรักที่เท่าเทียมกันเป็นความรักที่มีการให้และการรับที่เหมาะสมคู่ควรกัน เขาจะไม่เอาเปรียบคุณอีกต่อไป เขาจะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณหลังจากนี้ตาชั่งมันจะไม่เอียงอีกถ้าหากคุณให้โอกาสกับเขา สามเหรียญเขากำลังวางแผนที่จะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ ภายในสามสัปดาห์ แต่ไม่เกินสามเดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณจะติดต่อคุณมาเพื่อพาคุณผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ที่เขาเคยสร้างเอาไว้แล้วเดินหน้าต่อไปด้วยกันมีบางคนบางกรณีเขาไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ มีการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการมีการไปบนบานศาลกล่าว ขอให้ความรักระหว่างคุณกับเขาสมหวัง คนที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องดวงหรือไม่เคยเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับคืนมาในความสัมพันธ์จริงๆ ราชินีถือเหรียญ แต่ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่คุณกับเขามีปัญหากันคุณก็นิ่งมากจริงๆ แต่การที่คุณนิ่งมันยิ่งทำให้คุณมีคุณค่า การที่คุณไม่วิ่งตามเขาตามที่คุณไม่ทำอะไรเลยกับเขา มันยิ่งทำให้เขารู้สึกเห็นคุณค่าในตัวคุณและอยากรักษาคุณเอาไว้ ความนิ่งของคุณยิ่งเงียบมากเท่าไหร่ ยิ่งนิ่งเท่าไหร่ มันยิ่งดึงดูดให้เขาอยากกลับมาหาคุณมากเท่านั้น ดังนั้นถ้าหากในตอนนี้คุณนิ่งคุณไม่ทำอะไรอีกแล้วกับความสัมพันธ์นี้จ๋าบอกได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว เพราะมันกำลังดึงดูดให้เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้คุณคนเดิมกลับมา แต่ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองแบบในวันนี้นะคะ ไม่ต้องแสดงความรักให้กับเขาจนเขาหลงระเริงเหมือนที่ผ่านมา เป็นตัวของตัวเองรักตัวเองบ้าง ให้เขาบ้างในส่วนเท่าที่ทำได้ อย่าให้เขามากจนเกินไป เพราะคนคนนี้ยังมีนิสัยของความเป็นเด็ก ถ้าหากคุณตามใจเขาหรือให้เขามากจนเกินลิมิต เขาก็จะหลงระเริงแล้วก็จะลืมตัวว่าเขาควรต้องรักษาจิตใจคุณบ้าง แต่พอถ้าหากคุณเลือกที่จะนิ่งแล้วให้เขาในสิ่งที่เขาทำดี อะไรที่เขาทำไม่ดีก็ต้องตำหนิหรือพูดออกไปตรงๆ ไม่ต้องเก็บเอาไว้ มันจะทำให้คนนี้มีความเกรงใจคุณมากกว่าเดิม The Tower คุณจะได้รับการติดต่อมาอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นจ๋ามองว่าไม่น่าจะถึงสามเดือนนะคะ อาจจะเป็นสามวัน สามสัปดาห์นับจากนี้ที่คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้ เขาจะกลับมาทลายกำแพง ทลายความทุกข์ในใจของคุณแล้วเริ่มสร้างกันใหม่อีกครั้ง Tower ที่มันพังไปแล้วเขาจะปล่อยให้มันพัง แล้วเขาจะมาเคลียร์เศษซากความพังเหล่านี้ให้มันหายไปให้หมดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเริ่มสร้างบ้านหลังใหม่ร่วมกันกับคุณอีกครั้ง เพราะคุณเป็น The World สำหรับเขา ดังนั้นเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ดังนั้นเร็วๆนี้คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ขอให้คุณเตรียมรับมือนะคะ กับความสัมพันธ์ที่กำลังจะกลับมา ต่อไปเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณกันนะคะว่าในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คู่บุญคู่บารมี ชอบอยู่นะ มีลูกกับฉันนะ หึงนะห่วงนะ รู้หน่อยสิ อยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้า นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวราศีพิจิก คนที่เกิดวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก คนที่เกิดวันที่สิบสาม ยี่สิบสาม ถ้าหากใครคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณน้อมรับคำทำนายกลับไปนะคะ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ